สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็อยากจะออกมาโต้เถียงนะครับนะกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับนะที่ท่านได้ออกรายการทีวีนะครับนะแล้วก็ท่านก็ยังยืนยันว่าคลิปเสียงของนายกแพทองธารนะครับที่ฮุนเซนเอามาเปิดนั้นนะครับว่านายกนะครับไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับที่ท่านพูดอย่างนั้นเพราะว่าคุณณัฐวุฒินะครับ ใช้เหตุการณ์ตรงที่ว่าหลังจากที่มีการเปิดคลิปเสียงออกมาถูกไหมครับแล้ววันรุ่งขึ้นนายกแพทองธารถูกไหมครับก็ได้มาแถลงข่าวนะครับแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงของนายกจริงนะครับแต่เนื้อหานะครับนะที่คนเขาบอกว่าเนื้อหานะอาจจะเป็นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแต่ทางคุณณัฐวุฒิก็บอกว่าเนื้อหานั่นนะครับนะ จะไม่ถูกต้องได้อย่างไรนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะหลังจากที่คุณแพทองธาร กำลังแถลงนั้นนะครับนะก็ได้มีการเชิญกับทางผบ.เหล่าทัพทั้งหลายนะครับผบ.เหล่าทัพทั้งหลายนั้นก็มายืนอยู่ข้างหลัง คุณนายกแพทองธารในการที่ แถลงเรื่องคลิปถูกไหมครับนะคุณณัฐวุฒิก็เลยบอกว่านี่ไงถ้าคลิปเสียงตรงนั้นนะครับนะ นายกแพทองธารพูดผิดถูกไหมครับผบ.เหล่าทัพก็คงจะไม่มายืนข้างหลัง นายกแพทองธารคือการันตีได้ว่าแสดงว่าไม่ผิดผบ.เหล่าทัพถึงมายืนข้างหลังนะครับผมก็อยากจะอธิบายให้คุณณัฐวุฒิฟังนะครับนะการที่ผบ.เหล่าทัพท่านมายืนข้างหลัง นายกแพทองธารตอนแถลงข่าวเรื่องคลิปนะครับนั้นเพราะว่าผบ.เหล่าทัพเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอนะเขามีความรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ของเขาเขาก็ไม่อยากจะหักหน้านายกและที่สำคัญที่เขาไม่ย้อนแย้งหรือไม่ทำต่างๆตรงนั้นเขาอยากจะดูว่านายกจะมีความรับผิดชอบแค่ไหนจะมีวุฒิภาวะในการที่จะสามารถรักษาสถานการณ์ที่เกี่ยวทำร้ายนะครับหรือพูดทำลายความมั่นคงของประเทศแค่ไหนนะครับนะเขาอยากจะฟังนะครับนะแต่เมื่อเขาไม่พูดอะไรถูกไหมครับนะแล้วนายกก็ไม่ได้ลาออกแล้วที่หนำซ้ำพรรคเพื่อไทยยังมาการันตีว่านายกยังไม่ผิดนะครับคุณแพทองธารก็ยังไม่ผิดแม้กระทั่งถ้าเพชรเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณทักษิณก็คิดว่าไม่ผิดถูกไหมครับผมนึกอยากจะให้ทิศฝั่งนะครับอยากเรียนเชิญนะครับนะสื่อทีวีทั้งหลายนะครับนะผมว่าเชิญคุณทักษิณมาเลยนะครับนะถอดคำพูดและก็คำพูดที่ประชาชนคลางแคลงใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตำหนิแม่ทัพนะครับหรือการที่บอกว่าคุณเซนมาจะจัดให้สิ่งเหล่านี้นะเป็นผิดหรือถูกนะฮะอยากให้สื่อมวลชนนะครับถามชัดๆนะครับนะเพราะว่าทั้งถามชัดๆคุณทักษิณนะครับผบ.เหล่าทัพนะครับผบ.สูงสุดนะครับผบ.ทอ.ทลนะครับนะ ผบ.ทบ.นะครับนะตลอดจนผบ.ตำรวจด้วยก็ได้หรือ ปลัดกระทรวงกลาโหมก็ได้นะครับนะถามไปตรงๆเป็นรายๆท่านว่าสิ่งที่คุณแพทองธารพูดนะครับนะมันผิดหรือมันถูกนะครับในเรื่องของความมั่นคงของประเทศนะครับนะผมอยากฟังและอยากจะฟังจากปากคุณทักษิณด้วยซ้ำไปนะครับนะอยากนะครับนะจริงๆผมก็ไม่อยากเรื่องพวกนี้เราคิดว่ามันน่าจะมันอยู่ในกระบวนการชั้นศาลและผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะได้สำนึกนะครับแต่คุณ ณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับนะก็ยัง บอกว่าการันตีว่าไม่ได้ผิดนะครับนะผมถึงมาเรียกร้องตรงนี้นะครับฝากสื่อทีวีครับนะครับนะเรียนเชิญนะครับผบ.เหล่าทัพแต่ละท่านแต่ละท่านเลยนะครับแล้วเอาคลิปมาเปิดแล้วเอาประเด็นที่พูดถึงเรื่องของกองทัพภาคที่2นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการให้ คุณเซนอยากได้อะไรก็จะจัดให้นะครับนะถามท่านผบ.หน่วยเหล่าทัพเหล่านั้นเลยนะครับว่านายกพูดผิดหรือถูกนะครับนะอันนี้ไม่ต้องการที่จะเอาชนะค้าคานนะแต่ต้องการทำให้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณนะครับนะจะได้รู้ข้อเท็จจริงสักทีนะครับแล้วถ้ามันไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยสิ่งที่ผมสงสารนะครับสสพรรคเพื่อไทยที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้เรื่องความมั่นคงควรจะต้องดำเนินการอย่างไรควรจะพูดอย่างไรเขาจะได้ไม่ซวยไปกับพรรคเพื่อไทยด้วยครับ